แกจะหารได้จากไหนรถสวยราคาแค่ส0 0แสนกว่าบาทแถมยังมีสรุปกว้างๆให้แบบนี้เลยด้วยบอกเลยว่าเป็นรถสวยดีไซน์สปอร์ตแถมฟังก์ชันจัดเต็มแบบคุ้มๆได้กุญแจคีย์เ s สขึ้นรถไม่ต้องกุญแจจากกระเป๋าจะสตาร์ทรถก็แค่กดปุ่ม มีหน้าจอทัสกินให้อย่างดีมาพร้อมเกียร์ออโต้ดีไซสปอร์ตพวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากบนพวงมาลัยเลยไม่พอคันนี้เขายังมี Voice Command สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงอีกต่างหากเก๋สุดๆแล้วเวลาขับรถแดดยงตาเขาก็มีช่องเก็บแว่นกันแดดให้ตรงนี้เลยแล้วอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปคือคันนี้เขามีซันรูปกว้างๆให้แบบนี้เลยสามารถเปิดได้2สเต็ปจะแค่เปิดมา หรือว่าจะเปิดทั้งหมดเพื่อลับอากาศด้วยเลยก็ได้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะคันนี้พื้นที่ห้องโดยสารเขาก็กว้างขวางนั่งสบายไม่อึดอัดเลยใครกําลังหารถสวยมีซันรูบัจเจนดีๆบอกเลยว่าคันนี้สิคะตอบโจทย์แล้วด้วยความที่เป็นรถ5ประตูบอกเลยว่าอนเนกประสงค์มากๆจะเห็นได้ว่าด้านหลังมีพื้นที่ใส่ของให้อีกเพียบค่าตัวน้องคันนี้ก็อยู่เพียงแค่3ามแ0 0สบาทเท่านั้นฟรีดาวได้เลยตกผ่อนเดือหกพันบาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วแล้วใครจะซื้อสดคันนี้บอกเลยว่าไม่มีบวกแวดแล้วมั่นใจ ภาพไม่มีชนหนักผิดความตัดต่อจมน้ำใครเล็งอยู่อย่าคิดนานรีบทักมาด่วนเลย